ชะลอนิดนึงนะครับเพื่อดู
สวัสดีครับ
สายน้ำ จากแม่น้ำแม่กลอง
เจ้าบ่าวชื่อเลือกครับชื่อเล่น
ไหลผ่านตอนนี้น้ำทะเล
แล้วกันนะครับ
ให้ทางเจ้าบ่าว
จะได้
ทางก็ได้พูดคุย
กูหลักมึงเว้ย ภาษากลางก็ รักนะ
ตามประเพณี
ภาษาอีสานไปรักเจ้า
ผูกที่เล่นนะออยผูกนอกมาเชือกมา
รักนักนะ นะ
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
ก่อนจะเบามา
ครับอาจารย์ครับเจ้าบ่าวไปเชิญเจ้าสาวในห้องก่อนครับ
เชิญหรือยัง
ยังครับยังเจ้าสาวยังอยู่ในห้อง
อ้าว ไปเชิญไปเชิญ
เจ้าบ่าวว่าไปเชิญเจ้าสาว
แล้วจ้า ขวัญจ๋าพี่มาถึงแล้วจ้าขวัญจ๋าพี่มาถึงแล้วจ้า
เย้ ดีมากเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็จะเข้าสู่พิธี การมัดที่ทางนี้เลยนะทางนี้ นะครับ เอานั่งหันหน้าออกก่อนหันหน้าออกก่อนแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปสวยๆนะครับ ของมัดนะครับ เอาให้ กับคุณพ่อถือไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวได้มอบให้กับขอ ทางเจ้าบ่าว ทางญาติพ่อแม่ ทางพ่อแม่เจ้าบ่าว